คลิปนี้เราจะพาไปดูฟอร์มการเล่นนัดแรกของวิกเตอร์ โยเกเรสกองหน้าคนใหม่หมายเลข 14 ของพวกเรา ในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับบิยาเรอัลซึ่งจบลงด้วยความพ่ายแพ้ 3-2 หลายคนอยากรู้ว่าเขาเล่นเป็นยังไงบ้าง และที่สำคัญเขาได้แสดงอะไรให้พวกเราเห็นในฐานะความหวังใหม่ในแดนหน้า ไปเราไปดูกันเลย ก่อนเกมเริ่มเสียงแฟนอาร์เซนอลเฮลั่นไปทั่วเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับวิกเตอร์ ยอเกเรสอย่างอบอุ่น เพราะนี่คือเกมแรกของกองหน้าที่แฟนบอลเฝ้ารอ แต่เกมนี้เขายังไม่มีประตูไม่มีแอสซิสต์ใช่ครับ ฟอร์มของโยเกเรสในเกมนี้อาจดูเงียบ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ จะเห็นสัญญาณที่น่าสนใจหลายอย่าง อาร์เตต้าให้เขาลงเล่น 60 นาที และถึงแม้จะมีโอกาสยิงแค่ 2 ครั้ง 1 ครั้งถูกบล็อก และอีก 1 ลูกถูกเซฟ
แต่โยเกเรสแสดงให้เห็นถึงการเคลื่อนที่และการหาพื้นที่ที่ไม่เหมือนใคร เขาใช้เวลาเพียง 30 วินาทีแรกในการฉีกเข้าไปทางซ้าย ลากบอลเข้ากรอบและเปิดให้เพื่อน แม้จะไม่มีใครตามมาชาร์จ แต่มันแสดงถึงความเร็วและไหวพริบ ในยุคที่อาร์เซนอลมีกองหน้าอย่างฮาเวิร์ตซ์ที่ชอบขยับไปทางขวา เพื่อประสานกับโอเดกาและซาก้า แต่โยเกเรสกลับเลือกฉีกไปอีกฝั่ง ให้ทีมมีทางเลือกใหม่ในการเข้าทำ อีกหนึ่งช็อตที่น่าสนใจคือช่วงท้ายของครึ่งแรก ที่เขายืนดวลกับกองหลังสองคนแล้ว